เอาแค่นั้นเลย แม่ยิ้มสวยๆ
ไป
ให้เบอร์โป๊ก็ได้ เบอร์โป๊ จำได้ไหมเบอร์โป๊ไม่ได้
เอาเบอร์ปอโต๊ะกันได้อยู่
ปี นะคะ หน้าตายังสดใสอยู่ได้ถึงโอ้ยพยักหน้า เต็มใจ
เอาไปมา
เยี่ยมเยี่ยม
สองสามมองกล้องครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ตายังใสแจ๋วอยู่ แล้วก็ลูกๆดูแลดีเนี่ย นะคะแข็งแรงแข็งแรงคนเนี่ยท่านเจ้าคณะอำเภอ มา ให้หมดเลย
ไม่ใช่อันนี้88อะค่ะ
มาทำให้ถึงบ้านไม่ต้องไปที่อำเภอ
อายุ 88เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
พศ
88
88ก็70
เดี๋ยวจะถ่ายให้สวยเลยค่ะ แม่นอนยิ้มนะ
อ้วนเอาข้าวมาได้อ้วน
1,000
รับตังค์ก่อนนะคะโอ้
เอาไว้ใช้นะ เอาไว้ซื้ออะไรอยากจะซื้ออะไรก็ไว้ซื้อนะ โอเค
ว่าผมเบา
ไหมเนี่ย101 ปี
อร่อยเลย
25 25เหรอ อ๋อโอเค
แต่ว่าฟังรู้เรื่องหมด
หุงทานนะข้าวสารนะ ถ้าไม่ทานก็ให้ลูกทานนะโยมมาทานข้าวต้ม
ต้องทานดิอายุถึงจะได้อยู่ถึง120
ทานไปข้าวต้มนะข้าวต้มเหลวๆเจ้าวาดวัดบัวแก้วเกสร
อ๋อ20นะ
พร้อมด้วยนายอำเภอลาดหลุมแก้วคุณสุปกรณ์เตชะไกรศรีเฮียกบพร้อมด้วย
แม่ผมเนี่ย106
ยิ้มกับกล้องหน่อยเร็ว
ทักทายกล้องหน่อย
100 ปี
ออกแล้วคุณยายบอกยิ้มไม่ออก
ขอให้อายุเยี่ยม
มีบัตรเหลืองให้
อืม
เดี๋ยวออกเลยค่ะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ท่านนายกอบต บอกเงินนะคะ มากันหลายคณะอสมเลยเนี่ยมาทางนายกทางปลัดจะมอบของให้ก่อนนะคะแล้วค่อยทำบัตร
เดี๋ยวนะครับ หนึ่งสองสาม ร้อยครับ
เยี่ยมเลยเนี่ย
ให้พรนะให้ยกให้พร
ให้พรยัง
ให้พร